ไม่ก็นั่นแหละอย่างที่บอกว่าถ้าเรายังไม่มั่นใจเราก็อย่าเพิ่งพูด
อย่าเพิ่งเปิด คนคุย
เบสคำสิงห์พร้อมก่อนค่อยเปิดตัว ล่าสุดสาวเบสรักษ์วนีย์คำสิงห์หลังจากที่ได้ควงหนุ่มซีมคิวเทโอปป้า เพื่อนซีของยูทูบเบอร์ได้ไปรายการของซานิเบาได้เบา โดยมีสาวซานิเป็นพิธีกรดำเนินรายการ โดยมีช่วงหนึ่งที่สาวเบสได้บอกว่ามั่นใจก่อนค่อยเปิดตัว เพราะงานนี้ถือว่าสาวเบสก็เจ็บปวดจากรักครั้งเก่าอย่างมากตอนนี้จึงทำให้เป็นบทเรียน และรอให้คบกันจนมั่นใจก่อนแล้วค่อยเปิดตัวมาสาดความคลั่งรักให้กับแฟนๆได้เห็นนั่นเองค่ะ แต่ถ้าใครต้องการมาจีบสาวเบส ขอแค่เป็นคนที่รักจริงและขาวออร่าเป็นหนุ่มออปป้า อย่างที่สาวเบสชื่นชอบแค่นั้นก็เพียงพอค่ะ มั่นใจค่ะว่าแค่นี้ก็สามารถได้ใจสาวเบสไปเต็มๆแล้ว ขอชื่นชมในความคิดของสาวเบสจริงๆ ที่โตเกินอายุมากๆ เพราะเวลาให้สัมภาษณ์เมื่อไหร่ก็ทำให้ทุกคนได้ชื่นชมได้ตลอด ทั้งเรื่องความสัมพันธ์และเรื่องครอบครัวนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องการละครเองสาวเบสเขามีความสามารถครบถ้วนอยู่แล้ว ซึ่งการันตีได้จากมีผู้จัดละครหลายท่านเลือกสาวเบสให้ไปเป็นนางเอกนั่นเองค่ะ สุดยอดมากๆเลยค่ะสาวเบส เป็นอีกหนึ่งสาวที่สมบูรณ์แบบมากๆ ทั้งทัศนคติ รูปร่างหน้าตา ผิวขาวออร่ารวมไปถึงความสามารถครบถ้วนและครบด้านแบบสุดๆ แบบนี้จะไม่ให้แฟนคลับรวมไปถึงคนอื่นๆ ตกหลุมรักสาวเบสได้ยังไงกัน ขอให้สาวเบสรับงานในวงการบันเทิงแบบนี้เป็นนานๆ เพราะแฟนคลับก็พร้อม support สาวเบสอยู่เสมอนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องความรักและหนุ่มที่เข้ามาจีบก็รอปีหน้าก่อน ค่อยมั่นใจแล้วค่อยเปิดตัว ก็ไม่สายนะคะสาวเบส ขอคนรักจริงรักจริง ไม่มาโกหกเรานะคะสาวเบสค่ะ เพราะไม่อยากให้สาวเบสมาเจ็บปวดอีกแล้ว ขอขอบคุณเบสคำสิงห์และรายการซานิเบาได้เบา
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ